นั่งนอนรอฟัง จะได้ว่าแต่ง เกียมน้อยแน่ สุกบ่มในไห โควิดหมอกนี้ บ่ถ้าสงสัย บ่จัดได้ไง เป๋นไปบ่ได้ ขอหื้อเกียมตั๋วชั่ววันใก้ใก้ แถมบ่กี่วันคงฮู้ ข่าวพญาพรหมงามสมบ่มจู้ ตี้เขาอู้มาเมิน ข่าวม่วนแต๊ บ่แป๊สักเสือน ใจ้เรื่องบังเอิญตี้เขาอวดอ้าง ใจ้เรื่องบังเอิญตี้เขาอวดอ้างแลนายเหย